สวัสดีครับ จากเพจน้ำยาแอร์ดอทคอม วันนี้เราจะมากล่าวถึงแรงดันน้ำยาแอร์มีความสัมพันธ์กับตู้เย็นและตู้แช่อย่างไร สำหรับตู้เย็นและตู้แช่ที่พบเห็นหลักๆ ก็จะมีการใช้น้ำยาแอร์ R404A R507 R134A และ R600 ซึ่งแต่ละชนิดก็มีแรงดันที่แตกต่างกันไป R404A เป็นสารผสมระหว่าง R125 บวก R143 บวก R134A ใช้ในอุณหภูมิติดลบ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และไม่ติดไฟ ประหยัดพลังงาน ถ้าน้ำยาแอร์ในระบบขาดต้องปล่อยทิ้งแล้วเติมใหม่ทั้งหมด โดยสามารถใช้เกจวัดแรงดันในการเช็คระบบให้ได้ปริมาณที่เหมาะสม R507 เป็นสารผสมระหว่าง R125 บวก R143 มีประสิทธิภาพในการทำความเย็นสูง จะเห็นว่าไม่มี R134A มาเป็นสารผสม จึงทำให้มีการแลกเปลี่ยนความร้อนได้ดีกว่า R404A ถ้าแรงดันลดลงควรเช็คแล้วเติมน้ำยาแอร์เพิ่มได้เลย R134A เป็นสารผสมเชิงเดี่ยว สามารถเติมเพิ่มได้เลยถ้าเกิดการรั่วหรือน้ำยาแอร์ในระบบขาด ซึ่งซ่อมบำรุงได้ง่ายไม่ยุ่งยากมาก แรงดันเวลาเติมจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเป็นส่วนสำคัญ ส่วนราคาก็ยังไม่สูงมาก นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย R600 เป็นสารทำความเย็นเชิงเดี่ยว น้ำยาแอร์รุ่นใหม่ ตู้เย็นบางยี่ห้อหันมาใช้กันมาก เป็นสารที่มาทดแทนน้ำยาแอร์ R134A แต่ในสิ่งที่สำคัญของสาร R600 ชนิดนี้คือเป็นสารที่มีแรงดันสูง ติดไฟได้ง่าย ดังนั้นเมื่อมีการซ่อมหรืองานระบบของตู้เย็น ที่จะใช้น้ำยาแอร์ตัวนี้ควรต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ จากบทความที่กล่าวมานี้ หากพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกลับมาได้ที่เพจน้ำยาแอร์ดอทคอม ขอบคุณครับ